สำหรับคนที่เป็นโรคร้ายเป็นมะเร็ง
อืม
นุกมองไม่ออกว่าแม่เขาเป็นเลยนะคือเขามีพลังบวกในตัวเยอะมากๆ
อา
ตั้งแต่แรกเลยที่พี่ลีซอทักไปเรียนเชิญนุกมาโอ้ก็เป็นเกียรติมากๆเลยที่พี่ลีซอได้ได้เรียนเชิญจริงๆอ่ะวันนี้นุกปายจะได้มาด้วย
อา
แต่ปายอ่ะติดภารกิจด่วนกับครอบครัว
อา
ใช่ครับก็เลยอดมาเลยนุกก็เลยได้มาคนเดียววันนี้ฉายเดี่ยวเลย ก็ ไม่มั่นใจว่าเคยเจอหรือยังแต่ว่านุกอะบ่อยว่านุกเตะบอลเนี่ยบางครั้งก็เตะบอลกับพี่ลีซอด้วยแล้วก็ช่วงต่อยมวยก็เจอด้วย
อืม
ใช่ครับ ก็ขอให้ทั้งพี่ลีซอแล้วก็พี่เฟียสนะครับมีความสุขมากๆคบกันนานๆไม้เท้ายอดทอง กระบองยอดเพชรอ่ามีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมือง นะครับก็ขอให้ อยู่ด้วยกันนานๆแล้วก็รักกันมากๆนะครับยินดีด้วยนะครับ ไม่มีเลยฮะขนาดเรายังไม่มีเลย ก็คงไม่นานหรอก ถ้าเอาตรงๆนะพี่ลีซอก็เป็นนักกีฬา
อืม
ใช่ก็น่าจะไม่ยากนะพี่ลีซอก็น่าจะฟิตปัง อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนุกพูดไปของนุกก่อนเพราะว่าของนุกของนุก วันหนึ่งของปายอีกวันหนึ่งของปายจะจัดหลังนุกของนุกจะได้ยอด
ค่ะ อืม
ไปจัดอยู่ที่บุรีรัมย์ครับบ้านเกิดของคุณแม่ของนุกได้ยอดประมาณ
อืม อืม
แปดแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กว่าบาทอันนี้เอาเอาเอาเป็นตัวเลขกลมๆใช่ครับก็เป็นตัวเลขที่เยอะมากๆเลยก็ดีใจครับแล้วก็
อา อา
จริงๆมันมันมันตั้งแต่ตั้งแต่นุกไป ได้เริ่มมาทัวร์คอนเสิร์ตแล้ว
อืม
ไม่ว่าจะมีบุญที่ไหนพี่พี่ เอฟ ซี เขาร่วมช่วยมาตั้งแต่แรกๆอยู่แล้วไม่ใช่แค่ครั้งนี้
เออ
แล้วก็ หลักล้านขึ้นนะพี่
อืม
เจ็ดหลักขึ้นในในทุกๆครั้งเลยอันนี้นุก อันนี้แม่นุกเปิดแค่ไม่กี่วันเองก็ได้หลักแบบแปดแสนกว่าบาทแล้วใช่ครับก็ดีใจแล้วก็
อืม เออ
แล้วก็อยากจะอนุโมทนาบุญกับพี่พี่ เอฟ ซี ที่ที่แบบ ร่วมอนุโมทนาบุญร่วมทำบุญกับนุก
เออ
ก็ให้มาขนาดไหนก็ขอให้ได้ได้มากกว่าเดิมเป็นร้อยเท่าพันเท่าเลย วันนี้แม่เขาก็มา
อา
ก่อนนุกจะมาที่เนี่ยนุกก็ไปซาวไปไปร้องซาวอยู่ที่งานมา
อืม
ก็เห็นแม่แม่ก็บอกว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วแม่ก็จะกลับแล้ว
อา
ก็เลย ตั้งแต่วันแรกที่เห็นแม่แล้วกัน
อา
วันแรกที่เห็นแม่เป็นงานเดี่ยวของนุกแม่เขาบอกว่า แม่เป็นมะเร็งนะ
อืม
มะเร็งระยะสุดท้ายแม่แค่อยากมาเจอนุกอยากมาเจอปายแค่นี้จริงๆชีวิตนี้แต่ว่าอยากจะบอกว่าสำหรับคนที่เป็นโรคร้ายเป็นมะเร็ง
อืม อืม
นุกมองไม่ออกว่าแม่เขาเป็นเลยนะคือเขามีพลังบวกในตัวเยอะมากๆใช่ฮะก็
อา อืม
แล้วก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในใจของแม่เขา แม้แต่ตอนนี้แม่เขาแบบ น่าจะ ร่างกายอาจจะไม่ได้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เราก็ได้เป็นความสุขให้กับเขาอาจจะไม่มากแต่ว่าก็ยังได้เป็นความสุขก็ดีใจมากๆและยินดีมากๆครับ ให้กำลังใจครับนุ๊กก็บอกว่า วันนั้นนุ๊กจำได้ว่านุ๊กบอกว่าแม่เป็นคนที่มีพลังบวกแล้วก็แม่เข้มแข็งในตัวอยู่แล้ว นุ๊กก็ขอบคุณมากๆที่ที่แม่แบบ ให้นุ๊กเป็นเป็นเป็นส่วนหนึ่งของความสุขในหัวใจแม่นุ๊กก็อยากจะให้แม่ เข้มแข็งแล้วก็ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อจากนี้หรือมันจะเป็นยังไงแม่ก็มีความสุขในทุกๆวันไม่ต้องไปเครียดไม่ต้องไปซีเรียส ใช่
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ